อ้าวแม่กินอะไรกินด้วย อันนี้เป็นชีสนะคะแฟนบอกว่าชีสทานได้ แล้วก็อร่อยด้วย มาแล้วค่ะอีกตัวดูซิจะกินไหม
วันนี้แพรเลิกงานแล้ว ไปดูหนังกัน
กินไหมเนี่ยอร่อยใช่ไหม ข้าวหอมก็กินน่ะ ข้าวหอมกินชีสเหรอ มาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้วค่ะมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้ว มาอีกตัวแล้ว ข้าวเหนียวก็ชอบครับ ไม่เลิฟชอบไหมลูก ชอบไหมคะ พี่ข้าวเจ้ากินไม่เป็นค่ะ